แปดอาหารสําหรับคนที่นอนน้อยหรืออดนอนตื่นเช้ากินอะไรดีให้เราสดชื่นพี่ปราอยากจะบอกได้รับคําถามน,นี้บ่อยมากตอนนี้คนนอนดึกกันมากเลยวิ่ตื่นเช้าจะทํายังไงให้ร่างกายของเราสดชื่นวันนี้พี่ปรามีคําตอบหลังจากฟังคลิปนี้จบทุกคนจะได้รับคําตอบแน่นอนแต่อย่าลืมกดทุกใจกดติดตามช่อง YouTube h e ี่ฟิชเพจเฮลทีฟิชบายพี่ปลาเพิ่งเป็นเพจสุขภาพพี่ปลาแล้วเรามาฟังกันเลยโอ้โหอาหารอะไร ที่เราควรจะทานสําหรับคนที่อดนอนมากๆม,ม,มาฟังกันเลยออ้ยนอนดึกทุกวันเลยพี่ปานอนจนตาที่จะเป็นห,หมีแพนด้าแล้วขอบตาคล้ำม,มากเลยจําเป็นต้องนอนดึกพี่ปาต้องทํางานเออร่างไรของเราก็อ่อนเหนื่อยละ เราจะทานอาหารอะไรดีวันนี้พี่ปรามมีคําตอบให้หนึ่งข้าวกรองและธัญพืชต่างๆหูข้าวกรองและธัญพืชต่างๆมันมีประโยชน์ยังงั้นอยงแน่นอนมาฟังกันเลยพี่ปรามอยากจะบอกเลยว่ากาบาคือสิ่งที่ร่างกายต้องการจากข้าวกรองและธัญพืชโดยกาบาจะช่วยให้สมองที่ยังนมึนๆทำงานได้ดีขึ้นอีกทั้งวิตามินบีที่มีอยู่ในอาหารเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นระบบประสาทและก็สมองได้เป็นอย่างดีข้อที่2 เต้าหู้เนื้อปลาไข่ขาวเอาหู้แล้วยังมีอย่างอื่นๆอีกมาฟังกันเลยแน่นอนประเภทที่สองเต้าหู้เนื้อปลาไก่ไข่ขาวไข่แดงและถั่เหลืองพี่ปลาบอกเลยว่าอาหารเหล่านี้มีโคลีตัวช่วยสร้างเคมีสมองสารอาหารจําเป็นสําหรับคนนอนดึกเพราะจะช่วยให้สมองที่เหนื่อยล้าจากการนอนไม่พอได้รับสารอาหารไปบํารุงทดแทน เรียกว่าืมดีมากเลยเนี่ยไปบำรุงทดแทนเคมีสมองธรรมชาติที่ร่างกายไม่มีโอกาสสร้างขึ้นมาเองเพราะเราอดนอนทำให้สมองเกิดความตื่นตัวแม้จะไม่ได้รับการพ,พักผ่อนหรือว่านอนไม่พอก็ตามเลยมันสุดยอดมากๆถึงตอนนี้แล้ววิภา,ยยาจะบอกบริลดูอาหารแต่และชนิดและเลือกรับประทานอาหารโดยเฉพาะตอนนี้คนต้องทํางานคนต้องเครียดอดนอนกันมากแล้วเรามาดูอาหารไประเภทที่สง่ายๆเลยสม น้ำโอ้โหน้ำเนี่ยเหรอช่วยบำรุงร่างกายของเราและทําให้การที่เราอดนอนเนี่ยสดชื่นขึ้นแน่นอนมีคําตอบน้ำการดื่มน้ําไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายพี่ปราหมกเลยว่ามันสําคัญมากเป็นสิ่งที่คนทํามากที่สุดรู้ไหมว่าน้ําจะช่วยให้ปริมาณออกซีนในร่างกายเพิ่มขึ้นส่งผลให้เรารู้สึกตื่นตัวมากขึ้นเอ้และที่สําคัญยิ่งอากาศร,ร้อนๆอ,อย่างเงี้ยการที่เราจิบน้าคกนจิบระวางวัน และน้ำเนี่ยถ้าจะให้ดีถ้าใครชอบทานน้ำในนุภูมห้องหรือดื่มน้ำในอุณผมห้องร่างกายเราจะดูดซึมไปไหลเวียนในเลือดได้ง่ายกว่าน้ำเย็นดังนั้นแม้น้ำเย็นจะทําให้เรารูส้สึกสดชื่นแต่ถ้าเราอยากจะให้หายง่วงเราเร็วดื่มน้ำน้ำพุนปกติปลาบอกมันยอดเยี่ยมมากๆข้อที่4ีเน้นผักและผละไม้ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าผักและผละไม้มีประโยชน์ เล่ที่สําคัญตอนนี้มันมีประโยชน์มากๆสําหรับคนที่อดนอนหรือนอนไม่เพียงพอมีประโยชน์อย่างไรมาฟังกันเลยแน่นอนเลยผักและผละไม้ผักและผละไม้พี่ป่าบอกเลยว่ามีปริมาณวิตามินซีแล้ววิตามินบีอยู่พอสมควรรวมทั้งแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อการทํางานของต่อมไผ่เนีย้ยพราะหากเมื่อเรานอนไม่พอขึ้นมาเมื่อไหร่ต่อมไผ่เนี้ยก็จะอากางอกกันงงเงี้ยโอ้โหเรียกว,ว่าไม่อยากจะทําหน้าที่จนเรารู้สึกงงเงี้ยตามไปด้วย ดังนั้นอยากปลุกความสดชื่นผักและน้ำผลไม้สดๆเนี่ยพี่ปามันเป็นตัวที่ยอดเยี่ยมมากๆข้อที่ห้าดื่มช็อกโกแลตแทนชากาแฟเอ้าททำไมล่ะพี่ป่าจริงๆเราถ้าเราดื่มชากาแฟมันกระตุ้นใช่ไหมมันมีเหตุผลเราต้องมาฟังถ้าอยากปลุกตัวเองให้ตื่นด้วยคาเฟอีในในกาแฟพี่ปาาบอกเลยว่าเราลองเปลี่ยนมาดื่มชาด,ด้กช็อกโกแลตหรือโกโก้จะดีกว่าไหม เพราะในเครื่องทั้งสองชนิดนี้มีฟลาโวนอยด์สารนี้ดีอย่างไรเหรอกระตุ้นให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นพี่ปลาเลยอยากจะบอกว่าถ้าใครที่ไม่ได้ทานชากาแฟหรือไม่ได้ดื่มชากาแฟอ่าเปลี่ยนเดิมเป็นโกโก้และกระดาษทักแร็กจะดีมากเพราะฉะนั้นตอนนี้ ถ้าใครอยากจะให้เรามีสุขภาพดีและที่สำคัญไม่อยากได้คาเฟอีนโกโก้ดาร์ช็อกโกลตจะเป็นคำตอบที่ดีมากวันนี้คุณดื่มโกโก้คุณดื่มดาร์ช็อกโกลตหรือยังและที่สําคัญเรารู้เลยว่ามันมีสารที่กระตุ้นทำให้สมองของเราเนี่ยสดชื่นและก็ไม่ใช่คาเฟอีนข้อถัดมาก็คือข้อที่6 p โปรโตีนเราต้องทานโปรโตีนอย่าให้ขาดโดยเฉพาะในมื้อเช้าและเที่ยง สารอาหารที่ร่างกายคนได้รับต้องจัดหนักโปรโตีนจากอาหารประเภทนมโฮเกรนแล้ววิตามินจากผักผลไม้ให้เพียงพอไปให้ร่างกายมีพลังงานไปใช้ทำกิจกรรมต่างๆระหว่างวันและให้บรรดาวิตามินและเกลือแร่เข้าไปเสริมทับการทำงานของระบบประสาทและสมองสุดยอดจริงๆเลยข้อที่7นะ้ำใบบุบกโอ้โหหลายคนบอกพี่ประหารหนูจะทานใบบุบกสดๆกับน้ำพริกมันอร่อยมาก น้ำใบบบกก็ชอบทานแต่บางคนบอกไม่ชอบมันมีกลิ่นเหม็นเขียวพี่ปราบอกมันแล้วแต่ว่าแต่ละคนชอบหรือไม่ชอบเรามาฟังประโยชน์กันแน่นอนน้ำใบบํบกที่ต้องแยกใบบบอกออกมาอีกข้อเพราะสปปรรพคุณของใบบํบกโดดเด่นจนอยากให้คนนอนน้อยๆได้เห็นชัดๆโดยเมื่อเรานอนไม่พอร่างกายอาักเสบต่อการอักเสบที่บริเวณต่างๆได้ง่ายขึ้นและใบบํบกจะช่วยลดความเสี่ยงอาการอักเสบเหล่านี้ ฉะนั้นหากนอนน้อยมาหลายวันใบบําบกขั้นส,ดสดุดๆเรียกว่าดีมากๆเลยแต่ที่สำคัญมากๆที่ต้องให้ระวังคืออย่าใส่น้ำเชื่อมหรือน้ำหวานจนมากเกินไปโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาในเรื่องของน้ำตาลในเลือดสูงการที่เราใส่น้ำเชื่อมมากเกินไปก็อาจจะทําให้น้ำตาลในเลือดของเราสูงได้และที่สําคัญใบบุาบกมีประโยชน์มาเย็นที่พี่ปราบอกแล้วถ้า เราไม่ชอบนานใบบวบเราก็เอาใบบวบสดๆทานกับน้ำพริกจิ้มกับน้ำพริกหืออร่อยสุดยอดและที่สําคัญเวลาที่มีคนทานกับผัดไทยด้วยนะผัดไทยจะอร่อยมากและพี่ปรามีเรื่องเล่าใบบวบเนี่ยหลายคนหมดทานไปแล้วเนี่ยทาให้เราไม่แก่เร็วด้วยเนื่องจากเนี่ยจะทําให้ร่างกายของเราสดชื่นผ่อนคลายมันก็จะทําให้สุขภาพของเราดีชะลอวัยอืมสุดยอดรู้แค่นี้แล้วอยากจะรีบผ่าใบบวบมาทานกันเลยใช่ไหม มาฟังต่อเลยค่ะแลื่อาหารอย่างอื่นมีอะไรอีกมาฟังพร้อมพี่ปราแน่นอนข้อที่8คือถั่วชนิดต่างๆถั่วเป็นพืชที่อุดมไปด้วยโปรโตีนและแร่ธาตุค่อนข้างสูงอีกทั้งถั่วยังมีโพแทสเซียมธาที่ช่วยในการทํางานของระบบประสาทและก็สมองในวันที่ร่างกายเราอ่อนล้าเพราะนอนไม่พอถั่วเรียกว,ว่าเป็นของกินเล่นได้ดีแต่ที่สําคัญสําคัญมากๆที่เราต้องระมัดระวังคืออย่าเคลือบเนย อยากเคลือบน้ำตาลอยากเคลือบของหวานเพราะว่าถ้าเราทานเข้าไปมากๆแล้วโดยเฉพาะของเค็มถ้าถูที่เค็มมากๆท่ากับเราเพิ่มโซเดียมใหนือร่างกายจะทําให้เราบวมแล้วก็ไตของเราจะทํางานหนักเราะนั้นต้องระวังและทานถัถ่วอะไรดีล่ะพี่ปาาถั่วนึ่งอ่าถั่วนึ่งนี่จะดีมากและที่สําคัญการทานของทุกอย่างพี่ปลาเน้นและยำ้ำเสมอว่าเลี้ยนมีสองด้านเราจะไม่ทานอะไรจนมากเกินไป เราจะต้องมีการเว้นช่วงบ้างอาเรามาฟังกันต่อพี่ปลายอยากจะบอกว่าอาหารที่ควรต้องกินในวันที่นอนไม่พอเราก็รู้ไปแล้วว่าแปดประเภทนั้นมีอะไรบ้างและที่สําคัญถ้าเราจะบํารุงร่างกายให้ดีเราก็ควรจะเลี่ยงของหวานทุกชนิดเพราะน้ำตาลจากอาหารเหล่านี้จะยิ่งทําให้เรารู้สึกง่วงอ่อนเพลียและไม่อยากจะลุกไปทำอะไรเลยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สําคัญมากๆถึงตอนนี้ ถ้ามีข้อสงสัยใดๆเขียนคำถามในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วพี่ปลาจะมาตอบให้มาดูแลสุขภาพกันเพื่อตรียมโตวเข้าสู่ผู้สูงยุคุณภาพผู้สูวงวัยคุณภาพอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish บ y พี่ปลาและถ้าใครสนใจทำ YouTube อย่าลืมเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์นำความรู้เหล่านั้นไปใช้แล้วเรามาลุยพร้อมกับพี่ปลาลุยพันเอก